มะเร็งระยะสุดท้าย
วันนี้เป็นไงบ้างต้น เจ็บมากไหม
ไม่หรอก แค่เหนื่อยนิดหน่อย แต่ยังดีที่มีนายมานั่งอยู่ด้วย
หมอบอกว่าอาจจะเหลือเวลาไม่นานแล้ว
ฉันรู้ตัวเองดีมันคือมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วนี่นะ
แล้วมีอะไรอยากทำก่อนที่จะ
ฉันไม่ได้อยากไปเที่ยวไหนไกลๆหรอก สิ่งเดียวที่อยากได้คือได้เห็นนายยิ้ม ได้เห็นครอบครัวฉันมีความสุขแค่นั้นพอแล้ว
ต้น นายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันนะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันจะอยู่ตรงนี้เสมอ
ขอบใจนะ บางทีชีวิตคนเราไม่ต้องยาวก็ได้ ขอแค่มีค่าพอให้จำ ถ้าวันหนึ่งฉันไม่อยู่แล้ว ฝากดูแลพ่อแม่ฉันด้วยนะเพื่อน
ไม่ต้องห่วงเลยเพื่อนฉันสัญญา
ชีวิตอาจสั้น แต่ความทรงจำจะอยู่ตลอดไป